ผมได้ทำการซื้อนักเตะสัญชาติไทยนะครับมิโคลัส นิเกลสันนะครับจำนวน 50 ตัว ซึ่งผมจะนำนักเตะเหล่านี้นะครับไปทำการเพิ่ม rank ก็มาดูกันนะครับว่าในวันนี้ผมจะสามารถเพิ่ม rank ให้นักเตะตัวนี้ขึ้นเท่าไหร่ก็ไปรับชมกันเลยนะครับโอเคนะครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านทุกๆท่านด้วยนะครับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่ม rank ให้กับนักเตะของเรานะครับซึ่งนักเตะที่ผมจะนำมาเพิ่ม rank ในวันนี้นะครับนั่นก็คือนักเตะสัญชาติไทยตัวนี้เลยนะครับแบ็คขวาของทีมชาติไทยนั่นเองซึ่งในปัจจุบันนะครับมี OVR อยู่ที่ 75 ถ้าหากเราทำการเพิ่ม rank สูงสุดให้กับนักเตะตัวนี้นะครับมันก็จะสามารถเพิ่ม OVR ไปสูงถึง 80 เลยทีเดียวนะครับ สำหรับวิธีการเพิ่ม OVR นะครับหรือว่าการเพิ่ม rank ให้กับนักเตะนั่นเอง ก็ให้เราทำการกดไปที่ตัวนักเตะที่เราต้องการจะเพิ่ม rank นะครับ หลังจากนั้นนะครับมันจะมีคำว่าการฝึกและก็เพิ่ม rank อยู่นะครับให้เราทำการกดการฝึกก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ใช้นักเตะตัวที่เราไม่ได้ใช้นะครับมาทำการฝึกนักเตะให้ขึ้นไปอยู่ในเลเวล 5 ก่อนนะครับ เมื่อเลือกนักเตะเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นก็กดการฝึกได้เลยนะครับ นี่นะครับนักเตะของผมก็มีเลเวล 5 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและเมื่อเราทำการฝึกต่อไปนะครับมันจะฝึกไม่ได้เพราะว่าทางเกมมันบังคับให้เราต้องเพิ่ม rank นักเตะก่อนนะครับถึงจะสามารถฝึกต่อไปได้เอง ตรงนี้เราก็สามารถกดเพิ่ม rank ได้เลยนะครับ ในการเพิ่ม rank นะครับเราจำเป็นต้องใช้นักเตะการ์ดตัวเดียวกันนะครับนี่นะครับใช้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับในการอัพ rank จากเลเวล 5 ไปเลเวล 10 นะครับจะใช้การ์ดตัวเดียวกันแค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็ซื้อมาหลายตัวเลยนะครับเมื่อเราทำการเลือกการ์ดนักเตะที่เราจะนำมาเพิ่ม rank เสร็จแล้วนะครับก็กดคำว่าเพิ่ม rank ได้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการเพิ่ม rank ให้กับนักเตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากทำการเพิ่ม rank มาแล้วนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่า OVR ของเราจะเพิ่มมาบวก1นะครับเมื่อกี้เป็น 75 ตอนนี้ขึ้นมา 76 นะครับและมันก็จะมีแถมแต้ม skill มา 1 แต้มนะครับแต้ม skill ตรงนี้นะครับเราสามารถนำมาอัพค่าพลังของการ์ดนักเตะตัวนี้ได้นะครับ โดยให้เราทำการกดคำว่าแต้ม skill นะครับ นี่นะครับแต้มที่เราได้มานะครับมันก็จะมีให้เราเข้ามาอัพแต้ม skill นะครับก็จะมีในส่วนของการตั้งรับการส่งลูกสมดุลและเมื่อเราทำการอัปเดตตรงนี้นะครับไปถึงเลเวล 3นะครับมันก็จะมี skill ความสามารถพิเศษนะครับอยู่ด้านล่างนี้นั่นเองมันจะปลดล็อกต่อเมื่อเราทำการอัปเกรดข้างบนตรงนี้นะครับให้เป็นเลเวล 3 นั่นเองก็เมื่อเราทำการเพิ่ม rank เสร็จแล้วนะครับหลังจากนี้เราก็สามารถนำนักเตะมาฝึกได้ตามปกติเลยนะครับก็สามารถฝึกขึ้นไปถึงเลเวล 10 ได้เลยนะครับเมื่อเราทำการเลือกนักเตะที่จะนำมาฝึกเสร็จแล้วนะครับก็กดฝึกอีกครั้งได้เลยนะครับหลังจากนี้ก็จะเป็นเลเวล 10 แล้วนะครับ นี่นะครับผมเป็นเลเวล 10 เรียบร้อยแล้วนะครับ และเราก็สามารถเพิ่ม rank ได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับเราสามารถทำแบบนี้ได้ไป เรื่อยๆเลยนะครับผมเราก็สามารถอัปเกรดจากเลเวล 10 เป็นเลเวล 15 ได้โดยการใช้การ์ดนักเตะตัวเดียวกัน อีกแค่ใบเดียวนะครับ นี่นะครับใช้แค่ใบเดียวเท่านั้นนะครับก็สามารถเพิ่มเป็น rank ขึ้นไปสูงสุดถึง 15 ได้แล้วนะครับกดเพิ่ม rank ไปเลยครับผม ตอนนี้เม็ดของเราก็ได้เปลี่ยนเป็นเม็ดม่วงแล้วนะครับจากเม็ดเขียวในเวล 5 เมื่อกี้นั่นเอง ตอนนี้ก็ OVR ขึ้นมา 77 แล้วนะครับผม ซึ่งในการเพิ่มแรงนะครับเราสามารถเพิ่มแรงก่อนที่จะมาฝึกได้นะครับก็คือเราไม่จำเป็นต้องทำการฝึกให้ถึงเลเวลตันก่อนนะครับถึงจะเพิ่มแรงได้แต่เราสามารถเพิ่มแรงได้เลยทันทีนะครับโดยการกดไปที่เพิ่มแรงนั่นเอง นี่นะครับเราสามารถเพิ่มแรงไปก่อนได้นะครับแล้วเราค่อยมาฝึกในทีหลังนะครับในตอนที่เรามีการ์ดวัตถุดิบมากพอนั่นเองในตอนนี้เราสามารถเพิ่มแรงไปก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาลองเพิ่มให้ดูนะครับซึ่งแรงนะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมด5ระดับนะครับผม ตอนนี้ผมกำลังเพิ่มจาก15ไป20นะครับจะใช้จำนวน2ใบนั่นเอง นี่นะครับกลายเป็นเม็ดม่วงแล้วนะครับ OVR ตอนนี้ก็เพิ่มมาเป็น78แล้วนะครับก็ไปกันต่อเลยนะครับ ซึ่งหลังจากเลเวล3ขึ้นไปแล้วนะครับหลังจากนี้จะใช้การ์ดจำนวนเยอะอยู่นะครับแล้วมันจะมีโอกาสที่จะการ์ดแตกด้วยนะครับซึ่งถ้าหากเราไม่อยากตีแตกนะครับเราจำเป็นต้องใช้การ์ดจำนวนเยอะๆเข้าไปเลยนะครับ เราสามารถเพิ่มโอกาสเป็น 100% ได้เลยนะครับอย่างตอนนี้ผมก็จะเพิ่มโอกาสเป็น 100% โดยใช้การ์ดของมิโคลัสนิโคลสันจำนวน5ใบนะครับก็กดเพิ่มแรงได้เลยนะครับ เป็นเม็ดสีแดงแล้วนะครับมิโคลัสนิเกลสันตอนนี้ OVR อยู่ที่ 79 แล้วนะครับผมและเลเวลสุดท้ายนะครับมาดูกันนะครับว่าจะใช้การ์ดกี่ใบกันนะครับที่จะเป็นโอกาส 100% ก็ในเลเวลสุดท้ายนะครับจะใช้การ์ดในการเพิ่มแรงทั้งหมด 10 ใบด้วยกันนะครับผมที่จะมีโอกาส 100% เลยทีเดียวนะครับ ถึงถ้าหากผมกดครั้งนี้นะครับมิโคลัสนิเกลสันของผมก็จะเป็น แรงสูงสุดทันทีเลยทีเดียวนะครับที่มี OVR มากถึง 80 OVR เลยนะครับ โอกาส 100% นะครับเรียบร้อยนะครับเป็นเม็ดสีส้มแล้วนะครับ ตอนนี้ นักเตะของผมนะครับก็ได้ขึ้นไปอยู่ในแรงสูงสุดเป็นที่เรียบร้อยนะครับมี OVR 80 เมื่อเราทำการเพิ่มแรงเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถเอาแต้มสกิลมาอัพความสามารถมันได้นะครับ ซึ่งผมจะอัพเป็นการตั้งรับให้หมดเลยนะครับหลังจากนั้นก็กดยืนยันเลย เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการอัพค่าของการตั้งรับสูงสุดแล้วนะครับซึ่งพอผมกดการตั้งรับสูงสุดนะครับความสามารถพิเศษข้างล่างนะครับมันก็จะทำการปลดล็อกนั่นเองความสามารถตัวนี้นะครับก็คือฟูลแบ็กตัวหยุดเกมนะครับเราสามารถ อัพค่าพลังตัวนี้ได้นะครับแล้วกดยืนยันเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการ เพิ่มความสามารถให้กับการ์ดตัวนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูรายละเอียดกันเลยนะครับ นี่นะครับสกิลที่เราเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะครับมันก็จะมาขึ้นโชว์อยู่ตรงนี้นะครับก็คือตัวนี้นั่นเอง ฟูลแบ็กตัวหยุดเกมนะครับ จะมีการบวกค่าพลังนะครับการเร่งความเร็วอยู่บวก6การรับรู้บวก6แล้วก็การประกบบวก6นะครับรวมถึงความแข็งแรงการ tackle แบบยืนแล้วก็สไลด์แบบ tackle นะครับจะบวก6ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นสกิลพิเศษนะครับที่เราทำการเพิ่มเข้าไปเมื่อกี้นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็มาดูในราคาของตลาดกันบ้างนะครับเราสามารถซื้อในตลาดได้นะครับนี่นะครับจะเห็นได้ว่าจะมีคนตั้งรับอยู่เยอะเลยนะครับ อันนี้เป็นเลเวลสูงสุดนะครับ ก็คือเพชรเม็ดสีน้ำตาลนั่นเองนะครับ หรือว่าเม็ดสีส้มนั่นเอง ซึ่งเราสามารถเลือกที่จะซื้อนักเตะใน rank ต่างๆ ได้เลยนะครับ จะมีสีเทา สีเขียว สีน้ำเงิน สีม่วง สีแดง แล้วก็สีส้มนะครับ ในแต่ละสีนะครับจะเป็น rank ที่แตกต่างกัน แล้วก็จะมีราคาที่แตกต่างกันนะครับผม อย่างตอนนี้ rank ธรรมดาก็จะอยู่ที่ประมาณ 54,700 นะครับ แต่ถ้าเป็น rank สีส้มก็จะมีราคาสูงถึง 778,000 เหรียญเลยทีเดียวนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะครับ ผมมาสอนวิธีการเพิ่ม rank นักเตะให้ดูกันนะครับ ว่ามีวิธีการเพิ่มอย่างไรให้ไปถึงเลเวลสูงสุดนั่นเอง และมีวิธีการเพิ่มสกิลความสามารถของนักเตะอย่างไรนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผม และเจอกันอีกทีในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้าผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ